สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อันสดใสอีกวันนะครับ คลิปนี้จะเป็นการถามตอบ ในการยื่นเรื่องวีซ่า กับการ เดินเอกสารผ่านตม.เกาหลีนะครับ มี พี่น้อง Fc หลายท่านนะครับที่ สงสัยแล้วสอบถามเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นอีกคนนึงนะครับ ถามมาว่านะครับในการยื่นวีซ่า อี เซเว่น นะครับ ผ่านด้วยเหรอ ถ้าไม่ให้เขารับรองเอกสารทุกใบนะครับ เอกสารทุกอย่างนะครับที่คุณแปลมาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้กงสุลรับรองทุกใบนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเอกสารราชการ หรือหน่วยงานที่ เขาแปลเอกสารแล้วเขารับรองในตัวอยู่แล้วนะครับ เอกสารที่จำเป็นที่ต้องให้กงสุลรับรอง ก็มีแค่สามใบเองนะครับ ก็คือ หนังสือ รับรองการทำงาน นะครับ หรือประสบการณ์ในการทำงานนั่นแหละครับ ห้าปีนะครับ ห้าปีขึ้นไปนะครับต้องให้รับรองนะครับ แล้วก็ Food Test Cooking นะครับ เอกสารที่ คุณคุณสอบมาจาก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ ระดับหนึ่งระดับสอง หรือเอกสารที่คุณฝึกอบรมจากการทำอาหารหรือใบวิชาชีพในการทำอาหารเขาก็เรียกนะครับ แต่ใบเนี้ย ไม่ระบุว่าเป็นระดับหนึ่งหรือระดับสองนะครับแต่เป็นใบวิชาชีพ แต่ใบนี้ต้องผ่านการ ทดสอบและฝึกอบรมมาแล้วอย่างน้อยสามปีนะครับ แล้วก็ไปรับรองที่กงสุล ทั้งสองใบนี้ครับสำคัญที่ต้องไปรับรองนะครับ แต่ใบอื่นๆไม่จำเป็นนะครับนอกจากว่า Immigration เขาจะเรียกให้ไปรับรองนะครับ บางคนบอกว่ามันจะผ่านเหรอถ้าอย่างเช่น ใบ บัตรประชาชน วุฒิการศึกษา อะไรพวกนี้นะครับ เอกสารส่วนตัวสำคัญเนี่ย ถ้าไม่ไปรับรองนะครับ เอกสารพวกนี้ผมว่ามันรับรองอยู่ในราชการอยู่แล้วนะครับหรือผมสอบถามผู้คนที่ยื่นวีซ่า คนที่ เขาทำวิชาชีพเกี่ยวกับ การยื่นวีซ่า รับยื่นวีซ่าให้โดยตรงเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องไปให้รับรองนะครับผมก็ทำมาแล้วอย่างนั้นครับ หลังจากนั้นมาล่าสุดนี้แฟนผมก็ยื่นมาก็ไม่ต้อง ไปรับรองนะครับ แล้วถามผมอีกว่า แล้วมีตัวอย่างไหมครับตัวอย่างเอกสารพวกนี้ผมผมมีครับเพราะผมยื่นมาอยู่แล้วผมต้องมีอยู่แล้วครับ แล้วแฟนของผมที่ยื่นมาทีหลังเนาะคนที่ผมแนะนำหลายคนนะครับ ก็ยื่นมานะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรับรองนะครับถ้าคุณรับรองมันก็ดีครับแต่ถ้าคุณมีเงินเยอะครับ คุณไปให้เขารับรองเลยครับไม่เสียหายครับ แล้วก็ไปปั๊มนะครับฉบับหนึ่งก็ สองร้อยหรือสี่ร้อยแล้วแต่ สถานที่ให้รับรองครับ ทั้งกงสุลหรือสถานทูตนะครับบางคนไปรับรองมาเลยครับ ทั้งกงสุลและสถานทูตรับรองมาทุกใบครับทุกฉบับเลยเอกสารที่เขาใช้นะครับยื่นมา แต่ถ้าคุณมีเงินเหลือเยอะเนี่ยก็ไปให้รับรองได้ไม่เสียหายนะครับ ถ้าให้ชัวร์ๆนะครับ แล้วก็มีคน Fc ท่านก็มาถามว่าวีซ่าเกี่ยวกับติดตาม เอฟ สาม ใช้เอกสารอะไรยื่นบ้างคะ นะอันนี้ตอบเลยนะครับว่า ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับว่าการยื่นวีซ่า เอฟ สาม วีซ่าติดตามนี้ เคยทำคลิปไว้นะครับให้ไปกดดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วท่านนี้ก็ถามมาว่า มาเกาหลีช่วงไหน ถึงจะผ่านครับ อ๋อมาเกาหลี ฤดูไหนตอนไหนช่วงไหนนะครับถึงจะผ่านง่าย ประมาณนี้ผมตอบให้เลยนะครับมาช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับผ่านหรือไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการผ่านนี้สูงนะครับ เพราะว่าคุณจะไม่เป็นเป้าสายตาของตม.นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นเขาจะปลดล็อกนะครับ ให้คนมาท่องเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อันนี้สำคัญเลยคุณมานะครับบางคนเนี่ยเพิ่งมามาถามผมเลยครับ ว่าเพิ่งบินมานะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับฤดูร้อนเดือนมิถุนายนนี่นะครับเพิ่งเพิ่งบินมาเหมือนกันไม่ผ่านแล้วมีโอกาสที่จะ มาได้ไหมครับ คุณบินมานะครับตอนนี้นะครับ ไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ เพราะคุณตอบคำถามตอบมาไม่ผ่านแล้วก็ ช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวคุณมาตะกูตะการเนี่ยผ่านยากไหมครับ อีกหลายๆคนนะครับ บางคนติดแบ็คลิสต์ก็ เข้ามาไม่ได้นะครับคุณต้องปลดแบ็คลิสต์ก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ ต้องไปเช็คแบ็คลิสต์เลยนะครับที่สถานทูตเกาหลีเลยครับ ว่าคุณติดแบ็คลิสต์อะไรนะครับค่อยไปปลดแบ็คลิสต์ให้มันนั่นก่อนค่อยเดินเรื่องเอกสารเข้ามานะครับ แล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับการเช็คผลวีซ่า นี่ครับ ท่านนี้นะครับที่ search แล้ว ถ้าขึ้นในลักษณะอย่างนี้ก็คือ ค้นหาข้อมูลไม่เจอนะครับ ก็คือคุณใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องใส่ข้อมูลผิดนะครับ พิมพ์ผิดแค่ตัวเดียวอักษรเดียวก็ค้นหาไม่เจอแล้วนะครับ เวลาพิมพ์ search หาข้อมูลเนี่ยต้องใส่นามสกุลก่อนแล้วค่อยตามด้วยชื่อนะครับ แล้วก็อย่าให้ผิดพลาดแม้แต่ตัวเดียวครับ ก็ search หาไม่เจอครับถ้าขึ้นแบบนี้ เนี่ยครับท่านนี้ก็เหมือนกันครับมาหาข้อมูลทำไมไม่เจอนะครับบางทีก็ใส่ข้อมูลไม่ครบใส่ข้อมูลไม่ตรงนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคลิกเข้าไปใส่ข้อมูลให้ถูกช่องนะครับ ในหน้าของเว็บไซต์ด้วยนะครับ ตามระเบียบตามขั้นตอน แล้วก็ตามลิงก์ที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะครับถ้าคลิกลิงก์ผิดก็ใส่ข้อมูลไม่ผิดก็ search หาข้อมูลไม่เจอแล้วครับ อันนี้สำคัญนะครับหลายท่านนะครับที่เป็นปัญหานี้นะครับ ก็คือเข้าไปใส่ข้อมูลตามขั้นตอนที่ทางสถานทูตแนะนำนะครับ ที่บอกว่าให้ไปใส่ข้อมูลนั่นแหละครับ ดูแบบละเอียดแล้วก็ค่อยๆใส่ไปนะครับเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็หาเจอครับ แล้วท่านนี้ก็ถามมาว่านะครับวีซ่าติดตามสามารถทำงานได้ไหมอ่านี่นะครับ เรื่องวีซ่าติดตามนี้ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ขั้นตอนแล้วก็ในการยื่นเอกสารวีซ่าติดตามนี้สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แล้วบอกตรงๆเลยนะครับว่าวีซ่าติดตามไม่สามารถทำงานได้นะครับ ถ้าจะทำได้ก็มีแต่ลักลอบทำนะครับ ถ้าเขาจับได้เราก็ซวยนะครับ เพราะวีซ่าติดตามนี่เป็นวีซ่าที่ติดตามคู่สมรสติดตามสามีภรรยาติดตามบุตรอย่างเงี้ยนะครับ ไปอยู่อาศัยในเกาหลีได้แต่ว่าไม่สามารถทำงานได้นะครับสามารถอัปเกรดได้นะครับบางคนว่าสามารถอัปเกรดได้ไหมสามารถอัปเกรดได้นะครับวีซ่าติดตามเนี่ยเปลี่ยนเป็นวีซ่าอย่างอื่นได้นะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมเคยทำลงไปอยู่นะครับเรื่องเอกสารนะครับถ้าใครสนใจในการยื่นนะครับโอเคนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ